จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรลักษ์ บูรณาการทุกภาคส่วนเตรียมความพร้อมในทุกด้านเพื่อการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2568 เมื่อเวลา 10:30 น.ของวันที่ 3 เมษายน 2568 ที่ห้องประชุมกันทรลักษ์เรืองรอง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ จ่าเอกสมควร สิงห์คำ นายอำเภอกันทรลักษ์เป็นประธานเปิดประชุมการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐและภาคเอกชน อปท.ทุกแห่ง ทหาร ตำรวจ โรงพยาบาลกันทรลักษ์ รพ.สต.กำนัน หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกแห่งเข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมพร้อมความพร้อมทุกด้านในพื้นที่ สืบเนื่องจากจังหวัดศรีสะเกษได้แจ้งให้นายอำเภอกันทรลักษ์ตั้งศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2568 โดยกำหนดให้มีการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในห้วงวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2568 จังหวัดศรีสะเกษมีเป้าหมายลดการลดเกิดอุบัติเหตุ ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บให้มีจำนวนลดลงกว่าช่วงเทศกาลที่ผ่านมา โดยมีการขับเคลื่อนวาระจังหวัดศรีสะเกษ 365 วันศรีสะเกษขับขี่ปลอดภัย 2568 การประชุมในครั้งนี้เป็นการบูรณาการในการป้องกันและการลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ การจัดโซนนิ่งในการเล่นน้ำสงกรานต์ในเขตเทศบาลอำเภอกันทรลักษ์ การจัดการจราจรในพื้นที่เส้นทางฉุกเฉิน การตั้งจุดบริการประชาชนในทุกตำบล การจัดหน่วยพยาบาลร่วมจุดบริการประชาชน การจัดตั้งหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ตั้งจุดสกัดในหมู่บ้าน ชุมชน การบังคับใช้กฎหมาย เพื่อให้เกิดอย่างเป็นรูปธรรมและมีประสิทธิภาพร่วมกัน เพื่อเป็นการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2568 ที่จะถึงนี้ ประโยชน์อุดมเดชข่าวภาพจังหวัดศรีสะเกษ PP NEWS THAILAND รายงาน ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวกโฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร 098-389-4577 หรือ 099-349-6888 ID Line ต้น 0648370198
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือโทร 099 349 6888 ไอดีไลน์ ต้น TON 0648370198
ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 0983894577 หรือโทร 0993496888 ID Line TON0648370198